สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้คืออีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยที่ต้องจับตาทุกวินาที เพราะเช้าวันนี้ 1 กรกฎาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมใหญ่ เพื่อพิจารณาคำร้องถอดถอน นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีหญิงคนล่าสุดของไทย จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ผู้นำคนสำคัญของกัมพูชา คำร้องนี้ถูกยื่นโดยสมาชิกวุฒิสภา 36 คน เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยอ้างว่าเนื้อหาคลิปเสียงนั้นเป็นการแสดงความอ่อนน้อมต่อผู้นำต่างชาติ พร้อมทั้งวิจารณ์แม่ทัพภาค 2 ของไทย ซึ่งพวกเขาเห็นว่าเข้าข่ายละเมิดอำนาจอธิปไตย และอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่ว่าด้วยจริยธรรมของผู้นำประเทศ ในช่วงเช้าวันนี้เวลา 09:30 น. ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 คนได้เข้าประชุมพิจารณาวาระด่วน โดยมีรายงานว่า คณะตุลาการจะพิจารณา 2 ประเด็นสำคัญคือ จะรับคำร้องหรือไม่ หากรับคำร้องจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างการพิจารณาคดีหรือไม่ หากศาลนี้มติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที จะหมายถึงการแขวนเก้าอี้นายกของแพทองธารในเวลาอันรวดเร็ว โดยต้องมีรองนายกรักษาการแทน และกระบวนการถอดถอนจะเริ่มต้นเต็มรูปแบบทันที ทั้งนี้บรรยากาศทางการเมืองร้อนแรงต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน หลังคลิปเสียงหลุดจากการสนทนาระหว่างนายกไทยกับฮุนเซน ถูกปล่อยผ่านสื่อออนไลน์ ก่อนจะกลายเป็นชนวนให้เกิดการชุมนุมขนาดใหญ่ของกลุ่มราชนิยม ที่อนุสาวรีย์ชัย เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมเสียงเรียกร้องให้ลาออกทันที ไม่เพียงเท่านั้น กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพลังพิวัตรก็เพิ่งถอนตัวออกจากรัฐบาลทำให้เสียงสนับสนุนในสภาลดต่ำอย่างน่ากังวล สถานการณ์วันนี้จึงเป็นมากกว่าคำวินิจฉัยทั่วไป แต่เป็นวันชี้ชะตาเสถียรภาพของรัฐบาล และอนาคตของประเทศเลยทีเดียว เราจะติดตามผลการประชุมของศาลตลอดทั้งวัน หากมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ข่าวนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเมืองไทยในรอบหลายปี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังข่าวสารจากเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวด่วนวิเคราะห์เด็ด และทุกความเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบเจาะลึก